ตอนแรกนางเอกของเราดีใจนะครับนึกว่าเธอเองจะได้เป็นนางแบบดังแต่ที่ไหนได้เธอโดนหลอกมาซะงั้นแต่ว่าก็ดังเหมือนกันนะครับแต่ว่าดังคนละแบบ ผมก็ขอแนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ แอท ห้า จี Click สมัครวันนี้หนึ่งร้อยรับฟรีห้าสิบไม่ติดเทิร์นด้วยนะครับฝากถอนระบบ auto รวดเร็วทันใจทีมงานใส่ใจบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับหากสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ห้า จี Click นะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราเนี่ยกำลังนั่งปรึกษาคุณสามีเพราะว่าวันนี้เพิ่งจะมีคนมาชวนนางเอกของเราไปเป็นนางแบบนั่นเองนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็ยังไม่ได้รับปากนะครับเพราะว่าเธอค่อนข้างจะขี้อายไอ้คุณสามีก็เลยดีใจเลยนี่ครับก็ได้บอกไปว่าคุณไม่ต้องอายหรอกเป็นนางแบบได้สตังค์เยอะจะตายดีกว่าคุณมาเปิดร้านเสื้อผ้าแบบนี้นางแบบดังๆทำงาน สองสาม วันได้เยอะกว่าเราขายของทั้งเดือนอีกนะครับผมเชื่อว่าคุณทำได้นางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าคุณคิดว่าฉันทำได้จริงๆใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปเริ่มงานเลยคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่ายังไงคุณก็ทำได้คุณไปทำเถอะผมเป็นกำลังใจให้นะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันนอนหลับฝันดีนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นนางแบบเรียบร้อยนะครับพอมาถึงก็ได้กล่าวทักทายสวัสดีกับเจ้าของบริษัทเจ้าของบริษัทก็รีบขอบคุณนางเอกของเราเลยนะครับที่เธอยอมมาเป็นนางแบบให้จากนั้นก็ได้แนะนำช่างภาพให้กับนางเอกของเรารู้จักนะครับแล้วก็ได้หาชุดให้นางเอกของเรานางเอกของเราก็เลยจะขอตัวเปลี่ยนชุดแต่ว่าเจ้าของบริษัทก็ได้บอกนะครับว่าฉันเตรียมไว้ให้ตั้งหลายชุดนางแบบอาชีพเขาไม่ได้เปลี่ยนชุดข้างในหรอกเขาก็เปลี่ยนกันตรงนี้แหละแต่นางเอกของเราก็ได้บอกว่าเธออายแต่เจ้าของบริษัทก็ไม่ยอมนะครับก็เลยตะล่อมจนนางเอกของเราก็ใจอ่อนนะครับยอมเปลี่ยนชุดอยู่ตรงนี้จากนั้นมันก็เลยเดินมาถามช่างกล้องนะครับว่าเตรียมกล้องไว้หรือยังไอ้ช่างกล้องมันก็เลยได้บอกนะครับผมติดตั้งไว้ทั้งหมดสามตัวแล้วครับยังไงก็ไม่มีพลาดแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับไอ้ช่างภาพก็ถ่ายรูปตามปกติพอตกมาตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยคุณสามีก็เลยถามว่าถ่ายแบบวันแรกเป็นยังไงบ้างนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยฉันว่าฉันจะไม่ไปแล้วคุณสามีก็เลยถามว่าทำไมล่ะครับก็ฉันอายนี่คะเวลาเปลี่ยนชุดก็ไม่มีห้องเปลี่ยนชุดก็ให้เปลี่ยนตรงนั้นเลยคนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะคุณก็รู้ว่าฉันเป็นคนขี้อายนี่คะเอาหน้าทนหน่อยนะครับนางแบบคนอื่นเขาก็ทำแบบนั้นไม่ใช่หรอครับอีกอย่างวันนี้คุณก็ได้สตังค์มาตั้งเยอะลองไปอีกสักครั้งสองครั้งเถอะเผื่อคุณจะดังกว่านี้จากนั้นนางเอกของเราก็เลยตอบตกลงนะครับวันต่อมานางเอกของเราก็ได้มาถ่ายแบบตามปกตินะครับแต่ว่าวันนี้ช่างภาพก็สั่งเยอะนิดนึงนะครับสั่งให้นางเอกของเราโพสท่านั้นท่านี้นะครับซึ่งเป็นท่าที่มันไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับพยายามทำให้มันจบๆไปหลังจากถ่ายได้สักพักนึงนางเอกของเราก็เลยมานั่งพักอยู่ในห้องนะครับก็ได้มาแอบคิดในใจว่ามันถ่ายแฟชั่นแบบไหนกันเนี่ยทำไมให้ฉันโพสท่าน่าอายขนาดเนี้ยจากนั้นเจ้าของบริษัทก็เลยเดินเข้ามาถามนางเอกของเรานะครับว่าวันนี้เหนื่อยใช่ไหมทำไมหน้าตาดูเครียดๆจังถ้าหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็รีบไปถ่ายนะเราจะได้รีบกลับบ้านนางเอกของเราก็เลยถามว่ายังเหลืออีกเหรอคะฉันนึกว่ามันหมดแล้วจากนั้นเจ้าของบริษัทมันก็เลยยื่นชุดให้นะครับนั่นเลยครับเป็นชุดว่ายน้ำนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าถ้าแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วนะคะแค่นี้ฉันก็อายมากแล้วฉันว่ามันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะแต่ตอนแรกในสัญญาก็บอกว่าฉันมาถ่ายชุดแฟชั่นไงคะไอ้เจ้าของบริษัทก็ไม่ยอมนะครับก็ได้บอกไปว่าฉันลงทุนมาเยอะแล้วนะถ้าเธอจะปฏิเสธกลางคันแบบนี้ไม่ได้ฉันจะไปหานางแบบที่ไหนรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็รีบออกไป แต่นางเอกของเราก็ไม่ยอมนะครับก็ได้ปฏิเสธไปว่าฉันขอยกเลิกฉันไม่เอาค่าจ้างก็ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแต่เจ้าของบริษัทมันก็ไม่ยอมนะครับก็ได้บอกไปว่าฉันลงทุนมาเยอะแล้วจะให้ฉันปล่อยเธอไปง่ายๆแบบนี้หรอเธออายมากใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอหายอายจากนั้นมันก็เลยพุ่งเข้ามาเปิดอันตินานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็ได้กลับมาถึงบ้านนะครับแต่ว่าวันนี้นางเอกของเราตึงเลยคุณสามีก็เลยเดินเข้ามาถามนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันเพลียมากฉันขออาบน้ำนอนก่อนนะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเข้าไปนอนหลับฝันดีนะครับวันต่อมานางเอกของเราก็ได้มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยนะครับก็ได้จัดเตรียมถ่ายแบบแต่ว่าวันนี้จะเป็นถ่ายชุดว่ายน้ำล้วนๆเลยนะครับแล้วหลังจากที่ถ่ายไปได้สักพักหนึ่งมีเจ้าของห้องสตูดิโอนะครับก็ได้มาหาเจ้าของบริษัทก็ได้มาทวงถามค่าเช่านั่นแหละครับไอ้เจ้าของบริษัทก็เลยได้บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวไปรอที่ห้องทำงานผมเลยนะครับเดี๋ยวผมมีของเล่นสนุกสนุกให้แล้วสักพักหนึ่งก็ได้มาถึงห้องทำงานของมันเรียบร้อยนะครับไอ้คนที่เป็นเจ้าของห้องเช่าก็เลยได้ถามนะครับว่าเรื่องค่าเช่าคุณจะเอายังไงครับไอ้เจ้าของบริษัทมันก็ได้เชิญนางเอกของเรามานะครับแล้วก็ได้บอกไปว่าผมขอจ่ายเป็นดอกแทนก่อนได้ไหมคุณอยากทำอะไรก็ทำเลยนะไอ้เจ้าของห้องเช่าก็เลยได้บอกว่าคุณพูดจริงๆใช่ไหมครับเนี่ยผมจะล้อเล่นทำไมล่ะนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาที่คุณสามีนางเอกของเรานะครับก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยก็ยังไม่เห็นนางเอกของเรามาก็เลยได้บ่นในใจนะครับว่าทำไม สองสาม วันมาเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยเลิกงานดึกจังถ่ายแบบอะไรของเธอเนี่ยแล้วจู่ๆก็ได้ไปเห็นถุงบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะนะครับเป็นถุงของนางเอกไอ้คุณสามีก็เลยหยิบขึ้นมานะครับนั่นเลยครับเป็นรูปของนางเอกของเราที่พวกนั้นแอบถ่ายไว้นั่นเองนะครับคุณสามีก็เลยรีบวิ่งออกจากบ้านแต่พอมาถึงที่บริษัทก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าพวกนั้นมันกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ